วิดีโอ
ไปดูท่าย่อ
อ๋อ นี่คือคลิปตลกตลกของน้ำหวานนะคะ นี่ค่ะ น้ำหวานผู้น่ารักสัมภาษณ์ค่ะ สวัสดีจ้ะ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ให้ดูนะครับ ผมชื่อเด็กชายน้ำหวาน
นายบุญยอด
ชื่อจริง
เอ็งเห็น
ชื่อเด็กชายสมบูรณ์พูนชู
นี้นะเจ้า
ว่าเดี๋ยวขอไปเที่ยวเล่นก่อนนะครับ
ผิดที่ผิดทาง
งาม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  ว้ายอุ้ยตายผมจะหล่นแล้วครับ โอ้วันนี้ผมมาสัมภาษณ์กันใหม่นะครับ ผม สูง 35 เซนติเมตร โอ้ยง่วงนอนจังเลยขอปิดขี้เกียจก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ
โธ่เอ้ย
วันนี้ เรา จะมาสัมภาษณ์ข่าวกันใหม่
ยาเสพติด
ดังนั้น อายุของผมอายุ 6 เดือน ส่วนความสูง 35 เซนติเมตร ดังนั้น ผมจึงขอนั่งแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวผมไปหาของอะไรก่อนนะครับ
จับพวก
บ๊ายบาย
รวมกันเลยดีกว่าป้ากับชายจังจะต้องเจอรีไปแล้วละ
นั่นแหละแสดง